ทางแบรนด์เคลมมาว่าให้เสียงที่ไพเราะที่สุดเท่าที่ SoundPEATS เคยทำหูฟังออกมาเลย รองรับ LDAC AAC และ SBC นะครับ ใน สาม ตัวนี้เสียงที่ดีที่สุดคือ LDAC นะครับ รุ่นนี้มีฟังก์ชันให้เลือกตามการใช้งานเลยครับ Hybrid ANC นะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้สูงถึง สี่สิบสาม เดซิเบล SoundPEATS Capsule สาม Pro นะครับ เป็นหูฟังประเภท True Wireless In-Ear แบบมีก้านใช้นิ้วสัมผัสในการสั่งงานนะครับ ไมค์ชัดมากๆ ออกแบบมาดูดีมีสไตล์โค้งมนเก็บงานเรียบเนียนผิวสัมผัสดีมากครับ Driver รุ่นนี้เป็นแบบ Dynamic Bio-coated ขนาด สิบสอง มิลลิเมตร ข้อดีคือให้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดในทุกย่านนะครับ ทางแบรนด์เคลมมาว่าให้เสียงที่ไพเราะที่สุดเท่าที่ SoundPEATS เคยทำหูฟังออกมาเลย รุ่นนี้เป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ ข้อดีรับส่งสัญญาณได้ไกล สิบถึงสิบแปด เมตร โดยไม่มีสิ่งกีดขวางเชื่อมต่อเสถียรรวดเร็ว
涉及五次打劫，夠料上級有兩次，一次證人失憶，一次證人俾車撞死咗，仲俾佢告翻轉頭。
รองรับ LDAC AAC และ SBC นะครับ ใน สาม ตัวนี้เสียงที่ดีที่สุดคือ LDAC นะครับ แต่ว่าจะมีข้อจำกัดก็คือต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับใน Android ปัจจุบันนะครับ iOS ยังไม่รองรับ และการใช้ LDAC นะครับจะกินพลังงานมาก แต่ก็ได้คุณภาพเสียงที่ดีมากขึ้นเช่นกันครับ รุ่นนี้มีฟังก์ชันให้เลือกตามการใช้งานเลยครับ Hybrid ANC นะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้สูงถึง สี่สิบสาม เดซิเบล และ Transparent Mode นะครับ เป็นโหมดรับเสียงภายนอกเข้ามาในหูฟังเปรียบเสมือนเราถอดหูฟังอยู่เลยครับ
อันนี้ก็จะรีวิวหลังใช้งานโหมด ANC นะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะครับ เพราะว่าเปิดปุ๊บเนี่ยทุกอย่างรอบข้างเนี่ยดูเงียบลงจริงๆนะครับ ก็จะได้ยินเสียงที่มันเล็ดลอดเข้ามาอย่างเช่นเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือว่าเสียงรถยนต์อะไรพวกนี้ แต่ว่าเสียงลมหรือเสียงอะไรพวกเนี้ยตอนนี้คือเงียบเลยครับถือว่าดีดีมากๆนะครับ แล้วก็มีอีกโหมดนึงคือ Transparency Mode ครับ ในโหมดตัวนี้เนี่ยก็จะดูดเสียงภายนอกเข้ามา ก็เปรียบเสมือนว่าเราไม่ได้ใส่หูฟังนะครับ
รองรับโหมดเกมนะครับ ลด delay ได้ถึง เจ็ดสิบ millisec เลยครับผม รุ่นนี้มีไมค์ข้างละ สาม ตัวนะครับ และเสียงไมค์ชัดมาก เดี๋ยวเราลองไป test กันดูครับผม
สวัสดีครับวันนี้มาลอง test ไมค์ของ SoundPEATS Capsule สาม Pro นะครับนี่ก็ขับมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ เสียงที่ได้ออกจากไมค์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับฮัลโหล test หนึ่งสองสามสี่ฮัลโหล
กันน้ำมาตรฐาน IPX สี่ นะครับ สามารถกันละอองน้ำหรือเหงื่อได้ แต่หลังใช้งานเสร็จแนะนำให้เช็ดให้แห้งก่อนนำไปใส่เคสเพื่ออายุการใช้งานที่เพิ่มมากขึ้นครับ รุ่นนี้สามารถใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน SoundPEATS ได้นะครับ สามารถปรับลดระดับเสียงในแอปได้ รวมถึงสามารถตั้ง อี คิว ด้วยตัวเอง หรือว่าตั้ง preset ที่เขากำหนดไว้ให้ก็ได้นะครับ และสามารถมาควบคุมโหมดการใช้งานได้ภายในแอปก็คือมีโหมด ANC นะครับ ตัดเสียงรบกวนภายนอกโหมดปกติ และโหมด Transparent คือดูดเสียงภายนอกเข้ามาในหูฟังนั่นเอง สามารถเปิดปิด Game Mode ภายในแอปได้ หรือว่าต้องการปิดการ touch ครั้งเดียวของตัวหูฟังเพื่อกันมือลั่นก็ได้นะครับ แบตเตอรี่หูฟังต่อหนึ่งข้างนะครับมีขนาด สามสิบห้า มิลลิแอมป์เคสชาร์จนะครับมีขนาด ห้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถชาร์จหูฟังได้ สามถึงห้า รอบนะครับอยู่ที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของหูฟัง ขนาดของหูฟังนะครับกว้าง สองจุดหนึ่งห้า เซนติเมตรยาว สองจุดหนึ่งห้า เซนติเมตรสูง สองจุดห้าหก เซนติเมตรขนาดของเคสชาร์จนะครับกว้าง หกจุดเจ็ดสาม เซนติเมตรยาว ห้า เซนติเมตรสูง สองจุดห้าเก้า เซนติเมตรอุปกรณ์ในชุดของ SoundPEATS Capsule สาม Pro นะครับจะมีหูฟังพร้อมเคสชาร์จ จุกสำรองอีก สอง คู่ สายชาร์จ ยู เอส บี ซี และคู่มือการใช้งานครับ ราคาของ SoundPEATS Capsule สาม Pro นะครับจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปี จัดส่งด่วนฟรีเก็บเงินปลายทางได้ครับ หากสนใจสั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้หรือมีคำถามเพิ่มเติมสามารถทักเข้ามาทาง Facebook bonzshop หรือ ไลน์ at Official bonzshop ได้เลยครับสำหรับคลิปหน้านะครับจะมารีวิวหูฟังหรืออุปกรณ์รุ่นไหนเราตามชมได้เลย หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจ bonzshop ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ bonzshop ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ